ในคลิปนี้แอดแมวก็จะมารีวิวเกม Battle Loop ครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นของคนไทยนะ ซึ่งเป็นเกมแนว RPG ครับ เอาชีวิตรอดประจนภัยแบบไม่มีสิ้นสุด ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราทำการซื้อตัว NFT ที่เป็นตัวละครต่างๆ แล้วก็ทำการใส่ชุดเกราะ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของระดับนะครับ เราสามารถทำการ craft พวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีความ rare สูงๆได้ ซึ่งมันจะมีราคาอยู่เนาะ อ่ะแล้วเราเนี่ยต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวละครเนี่ยต้องทำยังไงครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็ทำการเอาตัวละครเนี่ยไปตะลุยครับ แล้วก็ใช้แหวกนะครับที่เป็นเงินของเราเนี่ยซื้อนะครับของดีๆ แล้วก็เอามาใช้จบ <laughs> คือตัวเกมนี้ครับมันก็มีระบบนะครับการเล่นหลากหลายนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองมาส่องกันได้นะครับ แล้วก็ยังมี map อีกหลากหลายอีกนะครับ มีแบบว่าเป็นธาตุต่างๆเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเป็นชุดเกราะนะครับ แต่ละธาตุมันก็จะเป็นเซตของมันเลยเห็นไหม อันนี้ก็โอเคเนาะ ใครได้ตามเซตนี่ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นนักรบนะครับ อันนี้นักธนู อันนี้จะเป็นอาชีพต่างๆครับ นักเวท ก็จะมีนักดาบ นักธนู นักเวทแบบนี้เลย นะ แต่แอดนี่ใส่โมซั่วไป <laughs> เอานักดาบไปใส่ กระทานักเวทอะไรอย่างนี้ เพราะว่าส่วนตัวชอบนักเวทไง แล้วก็มีการขายหีบนะครับ หีบนี้เนี่ยเราก็สามารถไปทำการซื้อนะครับที่ Atomic ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่านี่ครับมีของต่างๆนะครับ ให้เราทำการเลือกซื้อ เราก็ต้องมาเลือก rank กันก่อนนะครับว่า เราอยากได้ rank ระดับไหนครับ แล้วดีแค่ไหนนะ ใครได้ Legend เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าแว็กนะครับ เราสามารถเลือกส่วนต่างๆได้แต่ว่าเลือกโดยรวมเลยก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครอยากซื้อเนี่ยก็มาส่องกันได้นะครับ ของแบบ ธรรมดาเนี่ยก็ราคาถูกมากๆเลยนะแล้วก็ส่วนวิธีการเล่นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาทำการ ซื้อตัวละครนะครับ เรามาอ่านที่ white paper ก่อนก็ได้นะครับ เราก็ต้องมีตัวละครใช่ไหม มันก็จะมีให้เลือกเนี่ยพื้นฐานเนี่ยให้ซื้อโดยการไปซื้อเหรียญนะครับ ในอังกอร์ แล้วก็เอาตัวละครตัวนี้เนี่ยมาทำการเล่นครับ ก็คือเอามาใส่ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ map ต่างๆนะครับ ที่เราจะนำตัวละครของเราเนี่ยไปทำการต่อสู้นี่ครับ เราสามารถดูรายละเอียดฮีโร่ได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น monster ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น map ตัวกลางนะครับ ก็คือเป็น map นี้นะ เราสามารถคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อดูรายละเอียดต่างๆนะครับ พลัง power นะ tag ของเราเอง ซึ่งเราก็สามารถทำการอัปเกรดได้นะครับ โดยมีหินตัวนี้ครับ ต่อมาจะเป็นโหมด Battle นะครับ โหมดในการต่อสู้นั่นเองครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นคำอธิบายนะครับว่าเราจะมีตัวละคร มีอาวุธต่างๆ ชุดเกราะนะครับ ที่เราเนี่ยเอาไว้ใส่นะครับเพื่อไปทำการต่อสู้กับ monster ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทเค็นนะครับ ตัวเกมเนี่ยยังมีระบบอีกมากมายนะครับกำลังอัปเดตเรื่อยๆนะ ซึ่งตัวเหรียญเนี่ยก็มีการวางแผนนะครับว่าใช้อะไรบ้างอย่างเช่นเหรียญตัวนี้นะครับมีการ earn ออกมาเอาไปแลกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอัปเกรดต่างๆนะครับแล้วก็ craft ของอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าตัวเกมเนี่ยออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆจะ เล่นหรือว่าจะลงกับเกมนี้หรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบด้วยหรือเปล่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปส่องกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้แอดเนี่ยก็ได้ทำการทดสอบนะครับ ปล่อยตัวละครเนี่ยไปทำการขุดเหรียญอยู่เนาะ โดยการออกไปผจญภัยข้างนอกนะครับผม นี่ครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเราเอาออกไปผจญภัย ซึ่งเราก็สามารถกด battle แบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือแอดปล่อยไปเยอะแล้วไง มันก็ต่อสู้อย่างดุเดือด ไปลุย เฮ้ย ตึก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 อันนี้กำลังวิ่งนะครับ โหลดไปวิ่งไปนะ แล้วก็จะมีฉากต่อสู้แบบนี้ด้วยนะ เวลาเราส่งตัวละครไปทำการต่อสู้ครับ ก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันก็จะเดิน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  แต่ละเหตุการณ์นะครับ มันก็จะมี monster อะไรเงี้ย ดักไว้อยู่เนี่ย เราก็จะทำการต่อสู้ ซึ่งถ้าเราจะไปได้ไกลเนี่ย เราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ดีครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะ อุปกรณ์ของเรานี่สำคัญมากๆเลยนะ ในส่วนของการดูอุปกรณ์เนี่ยเราก็มาที่กระเป๋านะครับ เราสามารถกดดูจากตรงนี้ก็ได้ เป็น all เลยก็ได้ครับ เราก็ได้เห็นทั้งหมดเลย โหมด Rift เนี่ยก็เป็นโหมดต่อสู้อีกโหมดหนึ่งครับ ที่เราเนี่ยจะได้ต่อสู้กับบอสนะ ซึ่งก็จะมีความยากอยู่ ระดับความยากเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวละครของเราให้พร้อมก่อนที่จะทำการต่อสู้นะครับ มิฉะนั้นเราอาจจะแพ้ได้ครับผม และต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว land นะครับ คือเราเนี่ยสามารถทำการซื้อ land ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากมี land เป็นของตัวเองเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ตามเงื่อนไขสามารถอ่านใน white paper ได้นะครับผม สรุปตัวเกมนะครับ ภาพรวมเนี่ยถือว่าน่าเล่นระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบต่างๆ อัปเดตมานะ ในส่วนของการใช้โทเค็นเนี่ยก็มีอุปทานในการใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมิ้นตัวละครต่างๆ ในการ craft ของต่างๆ อัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับ หรือว่าอนาคตอาจจะมีการเข้า dungeon นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือว่าเป็นระบบที่หมุนเวียนนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ